จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องในโอกาสที่เป็นวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรบุตรชาย ตระเวนเดินสายทำบุญในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกรัฐมนตรีนะครับเริ่มต้นเข้ากราบสักการะและปิดทององค์พระพุทธไตรรัตนนายก หรือว่าหลวงพ่อโตนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมถวายสังฆทานและหลวงพ่อโตเนื้อเซรามิก แก่พระเทพรัตนากรเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับได้ห่มผ้าจีวรยาว ยี่สิบห้า เมตร กว้าง สอง เมตร แก่หลวงพ่อโตเพื่อความเป็นมงคลกับชีวิต และเชื่อว่าเป็นการขจัดภัยพาน ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะทักทายกับสื่อมวลชน ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม และบอกว่ารู้สึกสบายใจ จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางต่อไปยังวิหารพระมงคลบพิตรเพื่อสักการะหลวงพ่อมงคลบพิตรและได้เดินทางได้เดินวนซ้ายรอบองค์หลวงพ่อหนึ่งรอบนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้าสักการะหลวงพ่อมงคลบพิตร มีคุณยายมณียิ่งเจริญนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้พาเด็กกำพร้าที่เลี้ยงดูสี่คนนะครับ มาเข้าสวัสดีนายกรัฐมนตรี จึงได้ติดสติกเกอร์รูปหัวใจให้กับเด็กๆแล้วก็ยายมณีพร้อมเข้าสวมกอดด้วย นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางไปทำบุญแล้วเนื่องในวันแห่งความรัก นายกรัฐมนตรียังได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ขอให้ความรักในวันวาเลนไทน์เป็นความรักที่หล่อหลอมความรักและความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ ร่วมกันทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้ สร้างความมั่นใจให้ประเทศกลับมาเป็นศูนย์กลางอาเซียนนำความเจริญกลับสู่ภูมิภาคนี้โดยเร็ว